นี่แม่เอง ไม่คุณแม่ แม่เอง
น่ารักอีกแล้ว น้องเกลสร้างตำนานจำแม่ไม่ได้ เมื่อชมพู่อารยาแต่งตัวแบบนี้กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าชังเลยล่ะค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อน็อตวิสรุตและคุณแม่ชมพู่อารยา และตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกสาวแห่งชาติคนล่าสุดของวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดโพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปของคุณแม่ชมพู่แต่งตัวสวยใส่ชุดเดรสสีแดง แต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะสวยจนน้องเกลนั้นจำแม่ไม่ได้เลยล่ะค่ะ แม่ชมนั้นจะอุ้มถ่ายรูปน้องเกลก็ไม่ยอมให้คุณแม่อุ้ม ซึ่งงานนี้แม่ชมนั้นก็ได้พูดในคลิปด้วยว่า สวยจนจำไม่ได้ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
เกลขอรูปนึง สวยจนจำไม่ได้อ่ะ
เอ็นดูจริงๆเลยค่ะน้องเกลนั่นแม่ชมเอง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ